โอ้โห อ่าแล้วกันละกิ่งนั้นละกิ่งนั้นละ ค่อยๆเลื่อยท่านละ เออ
เอาเว้ย
เขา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  ค่อยๆเลื่อยไปเท่านั้นละ อ้าวเอาชิงชันครับผม เออได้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 
โอ้ตรงนี้สูงนะ แต่ฉันโดนมาเขาเก็บไว้ให้เนี่ย
โอ้ข้างบนมันแก่แล้วนี่ เป็นสีน้ำตาลแล้ว ใกล้แล้วพี่อ้อนใกล้แล้วได้เครื่องแล้ว โอ้โหเยี่ยมเลยครับผม ไม่ต้องขึ้นให้ยากครับ
บันได
อ้าวเรียบร้อย ได้แล้วได้แล้วลงมาแล้ว
โอ้ย
หนีบหนีบบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
มันหนีบแล้ว บ่ขาดที่ละวัน
ขาด
มันหักก่อน
มันทับ ได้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 เออ
อุ้ย
<laughs> อ่า
ติดแนวไม่เห็น
อีกอีกอีกเออ เออเออ อ่าขาดแน่นอนครั้งนี้ นี่บ่หรือไง
เดี๋ยว ปวดแขน
อ๋อ อ่าไปไปยังพักพักกัน ไกลแล้วครับไกลแล้วครับ ไกลแล้วครับผม เออ
ลงแล้ว
ลงแล้วครับผมโอ้อ่ะทำไมได้พี่เด้อ อันนี้ครับพี่น้อง ลูกชิงชันครับสดๆเลยโอ้โหนี่เริ่มเป็นสีเหลืองนี่คือเริ่มแก่แล้วครับผม เริ่มแก่ใช้ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราเอาไป บ่มเอาไว้อีกเก็บแล้วเอาไปบ่มเอาไว้อีก นี่มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่คือฝักของเขาเป็นพวงเลย ครับอันนี้ส่วนนี้คือใบ เป็นอย่างนี้ ครับ เดี๋ยวมาดูที่รอยตัดเป็นยังไงบ้าง โอ้ยตัดก็เป็นอย่างนี้นะครับผมเนื้อ อ่ะอันนี้ยังไม่แก่ เป็นแบบนี้ อ่าถ้าแก่มันจะเป็นแบบนี้พี่น้องครับผมนี่ครับ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ นี่คือแก่ แต่ที่เรานี่ก็เริ่ม เริ่มแก่แล้วครับเก็บได้ ถ้าฝักใหญ่ๆมันจะมีอยู่สองสองเม็ด อ่าในฝักหนึ่งนะครับนี่ครับ อ่าให้พี่น้องเห็นครับผม นี่ต้นของเขาอยู่นั้นฮะเดี๋ยวด้านหลัง อ่าพาไปดูต้นนิดนึงนี่ต้นชิงชัน อันนี้แตกเป็นสองนางครับผม นี่เห็นไหมครับเป็นเกล็ดอย่างนี้ฮะเป็นสะเก็ด แบบนี้ไปเลย นี่ครับ มีอยู่สองต้นนะฮะอีกนี่อีกต้นหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราจะเก็บลูก วันนี้ชวนพี่น้องมาเก็บเม็ดชิงชันลูกชิงชัน เผื่อพี่น้องบางท่านที่อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ